ครับสวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ฟาร์มแกะมือใหม่จะพามาดู แกะคลอดลูก เอ่อเราจะช่วยเขาทำคลอด ซึ่งตีนโผล่แล้ว แต่ยังเบ่งออกไม่ได้เราต้อง ช่วยเขาช่วยเขาดึงหน่อย มา นอนลง ลงลูกนอน ลง เดี๋ยว แล้วอือ อือ เอาอือ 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 อือ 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 แล้วอือเออ เนี่ยอือ อือโอ้โห ตัวใหญ่เลยครับ อือ โอ้ เย็ดแม่ เออเขาออกใหม่ๆแล้วก็ เอาผ้าเอ่อเช็ด น้ำคร่ำออกจากปากจากจมูกเขา เผื่อเขาจะสำลัก เพศเมียนะครับ ได้เพศเมีย เออน่าจะ สีดำ ไปลุกดูลูก เดี๋ยวลูกนี่นะ นี่นะครับ ตัวยังใหญ่เลยเพศเมีย สีดำ นี่แม่เขา ตัวใหญ่นะครับ ใหญ่มากเลย ถึงว่าเขาทำไมแม่เขาทำไมถึงเบ่งออกไม่ได้ ก็สำหรับคลิปนี้ ฝากท่านผู้ชมทางบ้าน กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามเพจฟาร์มแกะมือใหม่ของเรา และอย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ